ตัวนี้ก็คือ
Y
yt นะเพราะฉะนั้นเอา xt xt คือ 1 ส่วน t เนาะแล้วก็ yt ก็คืออะไรนะ square root t บวก 1 ถูกป่ะนะตอนนี้เอา xt x เนี่ยจะหาค่าของฟังก์ชัน x ตัวนี้ได้ก็คือ x เขียนได้ในรูปของ 1 ส่วน t เพราะฉะนั้นข้อจำกัดของ t หรือโดเมนของฟังก์ชันนี้ก็คืออะไร
ไม่เท่ากับศูนย์
T ไม่เท่ากับศูนย์
1 ส่วน t
ทีต้องไม่ ทีไม่เท่ากับศูนย์
ก็คือว่าตัวนี้เขียนในรูปเศษส่วนส่วนก็คือตัว t ตัวนี้จะต้องไม่เป็นอะไร
ศูนย์
ไม่เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอะไรคะโดเมนของ x นะก็คือเซตของ t ทั้งหลายโดยที่ t ไม่เท่ากับ0นะหรือถ้าสมมติครูอาจจะเขียนเป็นเซตแบบนี้ก็ได้จำนวนจริงนี่คือเซตของจำนวนจริง นะทั้งหมดลบ0ออกไป ลบเซตของ0ออกไปเขียนแบบนี้ก็ได้ นะพวกนี้ก็เป็นเซตเป็นเซตหมด นี่ก็เซตนี่ก็เซตนะเขียนได้หลายแบบ เนาะหรือว่า ถ้าครูจะเขียนเป็น ช่วงปิดช่วงเปิดได้ไหม
ได้
บนเส้นจำนวน0อยู่นี่ นะแต่ทุกจำนวนเลยแต่ยกเว้น0เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นยังไงอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดเป็นโป่งๆถูกป่ะนะแล้วก็ทุกจำนวน ยกเว้น0ทุกจำนวนนับหมดนะยกเว้น0นะถ้าครูเขียนเป็นช่วงปิดช่วงเปิดจะเป็นอะไร
Infinity
ด้านนี้ตลอดแนวก็เป็นอะไรคะ
ลบ infinity
ลบ infinity มาจนถึงตรงนี้0 0 เปิดถูกป่ะก็คือไม่นับ0นะต่อมาตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงด้านนี้ ก็เป็นตั้งแต่เปิด0ไปจนถึง infinity ตัวนี้ก็เชื่อมด้วย union union คือรวมกันเอาสองเซตนี้รวมกันก็กลายเป็นตัวนี้ ตรงนี้ก็เซตนี่ก็เซตนี่ก็เซตแล้วแต่เขียนแบบไหนก็แล้วแต่ ตอนนี้ไหนดู y บ้างสิ นะ y โดเมนของ y ก็คือเซตของ t ทั้งหลายโดยที่ ตัวภายใต้ root ตัวภายใต้ root คืออะไร
T บวก
t บวก1ถูกไหมตัวภายใต้ root t บวก1จะต้องเป็นไง
มากกว่า
มากกว่าหรือเท่ากับ0เพราะฉะนั้นก็ได้มาเป็น t บวก1มากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นก็หมายความว่า t เป็นยังไงอะตัวเนี้ย t มากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ ย้ายดิย้ายย้าย
มากกว่าหรือเท่ากันหนึ่ง
ย้าย
หนึ่ง
อีเริ่ม
มากกว่าหรือเท่ากับย้าย1ไปทำอะไรอะ ไปลบก็เป็นมากกว่าหรือเท่ากับลบ1นะ t มากกว่าหรือเท่ากับลบ1ถูกป่ะนะเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้คือโดเมน x นี่คือโดเมน y โดเมนของฟังก์ชันเวกเตอร์ก็คือเอา2ตัวนี้มา intersect กัน อันนี้มา intersect กันเนี่ยเพื่อให้ง่าย ก็ให้คุณเขียนกราฟเป็นลักษณะแบบบนเส้นจำนวนแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นดูซิ มีจุดที่พิจารณาคือ0กับลบ1นะ เพราะฉะนั้นก็เขียนเรียงนะบนเส้นจำนวน นะโดเมน x โดเมน x คือไม่เอา0ทุกจำนวนนับหมด นี่คือโดเมน x ต่อมาโดเมน y โดเมน y ก็คือ t มากกว่าหรือเท่ากับลบ1มากกว่าหรือเท่ากับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น ทึบๆถูกไหมก็คือนับด้วยนะมากกว่าหรือเท่ากับก็ไปทางไหน ไปทางขวา นี่คือโดเมนของ y เพราะฉะนั้น intersection ก็คือตัวที่อยู่ในทั้ง2เซต ก็คือตัวที่มันซ้ำซ้อนกันของสองเซตนี้ เพราะฉะนั้นก็คือตั้งแต่อันไหนมั่ง ก็คือช่วงปิดลบ1ถึง0นี่เปิดหรือปิด เปิดนะ ก็คือลบ1ถึงเปิด0แล้วก็ จาก0ไปจนถึง infinity เพราะฉะนั้นโดเมนของ R นะ RT ก็คือ ปิดลบ1ถึงเปิด0 union กับเปิด0ไปจนถึง infinity นะเปิด0ถึง infinity นี่คือโดเมนของ RT ก็คือคุณต้องหาโดเมนของแต่ละตัวมาก่อนนะพูดง่ายๆ นะมา intersect กัน โดเมนของ R คือโดเมน x intersect โดเมนของ y
อืม อืม เรื่องอะไร อืม
ตรงไหนใครงงไหม นี่ถ้าเอาสองช่วงทั้งสองช่วงก็เราก็ต้องเชื่อมมาด้วย u นี่ไง ก็คือทั้งช่วงนี้ด้วยช่วงนี้ด้วย แต่พอดีมันจะเขียนยาวต่อไปไม่ได้ไงเพราะมันตรงศูนย์นี่มันไม่นับ ถูกไหม เราต้องเว้นช่วงศูนย์ไว้ก่อน แล้วค่อยเขียนต่อ มาก็เป็นศูนย์ถึง infinity ไหนข้อ3ที่ข้อ3ข้อ3อ้าว ft ก็คืออะไรคะ ft ฟังก์ชัน x t ยกกำลัง 2ส่วน
สอง สอง t
t ลบ 3 yt square root อะไร
ลบสาม root t บวกสอง
t บวก2 zt
t
t ยกกำลัง2 ส่วน
ส่วนสอง
2ถูกป่ะนะเพราะฉะนั้นเอาหาโดเมนของ f ก่อนข้อจำกัดของ t ที่จะหาค่าของ f ได้ t จะต้องเป็นไง
t ลบสาม
โดเมนของ f ก็คือเซตของ t ทั้งหลายโดยที่
t ลบสามไม่เท่ากับศูนย์
t ลบ3ไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้น t ลบ3ไม่เท่ากับ0 t ลบ3ไม่เป็น0ไม่เป็น0แปลว่า t ไม่เป็นไร t ไม่เป็นไร
-3
ไม่เท่ากับ
เอ้ยสาม
ไม่เท่ากับสาม
3 t ไม่เท่ากับ3ถูกไหม t ลบ3ไม่เท่ากับ0ก็คือ t ต้องไม่เท่ากับ3ต่อมาโดเมนของ y โดเมนของ y ก็คือเซตของ t ทั้งหลายโดยที่
t บวกสอง
square root ของ t บวก2ไอตัวสี่เหลี่ยมนี่คือ t บวก2เพราะฉะนั้น t บวก2เป็นไง ค่อยๆทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพิจารณา t บวก2จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นก็คือเซตของ t ทั้งหลายโดยที่ t
มากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ
มากกว่าหรือเท่ากับ
ลบสอง ลบสอง
-2 นะมันไม่ใช่แค่จุดจำนวนนะแต่มันเป็นช่วงนะ t มากกว่าหรือเท่ากับลบ2นะก็คือตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นโดเมนทั้งหมดนะต่อมา z มีข้อจำกัดอะไรมั้ง z เขียนได้ในรูปของเศษส่วน ถ้าเศษส่วนส่วนมัน ต้องไม่เท่ากับ0แต่ส่วนมันคืออะไรเนี่ย ส่วนคือ2มันจะเป็น0ได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น t เป็นอะไรก็ได้
จำนวนจริง
t เป็นอะไรก็ได้แปลว่าโดเมนของ z ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวน คือเซตของจำนวนจริง เพราะฉะนั้นว่า intersect กันโดเมนของ R นะก็คือโดเมน x intersect โดเมน y intersect โดเมน z นะเขียนบนเส้นจำนวนจุดที่พิจารณา นะก็คือ3กับลบ2 3กับลบ2ลบ2อยู่นี่เอา3นะตัวแรกโดเมน x ไม่เท่ากับ3จำนวนจริงทุกจำนวนไม่เท่ากับ3ตัวนี้ก็เป็น
เปิด
เปิดก็คือโป่งๆตัวนี้ทุกจำนวน นับหมดนี่คือโดเมน x ต่อมาโดเมน y โดเมน y มากกว่าหรือเท่ากับอะไร มากกว่าหรือเท่ากับลบ2เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นไงคะ เป็นจึ๊บๆมากกว่าหรือเท่ากับนับด้วยได้นะเพราะฉะนั้นมากกว่าหรือเท่ากับก็ไปทางไหน ไปทางขวา นี่คือโดเมน y ต่อมาโดเมน z คือ
จำนวนจริง
จำนวนจริงทุกจำนวนเพราะฉะนั้นจำนวนจริงทุกจำนวนก็คือตลอดแนวเนี่ยเป็นไปได้หมดเลย นี่คือโดเมน z เพราะฉะนั้นพอ intersection กันจะเป็นไง จะได้ออกมาเป็นช่วงอะไรมั่ง
-2 ปิด-2
นะตัวที่ซ้ำซ้อนมีอยู่ในทุกเซต ก็คืออะไรคะ
ปิด-2
ปีดอะไร
-2
ปีดลบ2ไปจนถึง
ถึง3
ฮะ ไปจนถึงอะไร
3
3เปิดหรือปิด
เปิดเปิด
เปิดถูกไหมแล้วก็ยูเนียน3เปิดไปจนถึง infinity ก็เป็นโดเมนของ R ฟังก์ชันเวกเตอร์ R ตัวนี้